ได้มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลเพชรในเพลงนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเฉพาะสื่อมวลชนก่อนนะคะท่านอื่นอย่าเพิ่งเข้ามาเข้ามาถ่ายนะคะเดี๋ยวไปถ่ายด้านนอกจะสวยนะคะอันนี้สำหรับเผยแพร่ ด้านหน้านะคะเดี๋ยวทุกท่านก็จะออกไปถ่ายภาพด้านหน้าค่ะจะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็บริเวณด้านหน้าจะมีประวัติและผลงานก็จะไปถ่ายภาพตรงนั้นจะสวยกว่านะคะ อันนี้เฉพาะสื่อมวลชนนะคะ ขออนุญาตค่ะ ค่ะ ถ้าได้เวลาแล้วขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะในช่วงเวลานี้ก็จะหมดช่วงของพิธีการแล้วอีกสักครู่เราจะได้ชมการแสดงของศิลปินที่ได้รับรางวัลการประกวดเพลงนะคะเพชรในเพลงค่ะ สำหรับท่านสื่อมวลชนนะคะตอนนี้ขอเรียนเชิญด้านนอกได้เลยนะคะจะมีการสัมภาษณ์หรือว่าจะมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหรือถ่ายภาพไปเผยแพร่สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้บริเวณด้านหน้าที่มีประวัติและผลงานนะคะขอเรียนเชิญเฉพาะท่านสื่อมวลชนนะคะส่วนท่านอื่นๆอย่าเพิ่งออกไปเลยนะคะชมการแสดงของ